เช็คช่างเช็คดูหน่อยช่างเช็ค
I feel nauseous, believe me.
เช็คเดี๋ยวเรา อยู่นะครับปลาอะไรปลาอะไรแนะนำด้วย
Never had a lot of shit come easy.
ดูครับ
Had to work hard, struggle just to be me.
โอเค เอา
Had to rise up just so they could see me.
ร่องกับ ร่อง
Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f- now.
โอ้ทำเล่นวัยรุ่น <laughs>
ทำเมนูครับทำเมนู เมนู
เมนูอะไรนะเก่ง
ที่เราได้มาเมื่อคืนครับปลาเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำก่อนนะลองแลดิเมนู
อ่าวันนี้เนี่ยครับ ปลาอะไรคืน ที่เราไปตอกกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหนยกขึ้นมา
อ่า ปลาอะไรคืนนี้มากกว่าแล้วครับวันนี้มากกว่าแล้ว
โอ้ไอ้เล่นนี่นี่มักอะไรนี่ ใครทำปลาได้เร็วไว้จริง
ก็ อ่าตื่นตั้งแต่กลัวรุ้งนู่นแน่นี่อยู่ตากลองไม่ทันตื่นที
<laughs> โอเคโอเคเรื่องนี้ทำปลือนี่
ไอ้นี้เราถอดขมิ้นครับถอดขมิ้น
มักใส่เครื่องอะไรมั่งปันบือมั่ง
ใส่ขมิ้นแล้วก็กระเทียม
อ๋อ
เกลือ
อ่าอ่าอ่า
ก็ชูรสเล็กน้อย
ได้
ประมาณนี้เดี๋ยวกำลัง
โอเค
ก่อไว้แป๊บ
นี่ครับทุกคนทีมงานกำลังก่อไฟอยู่ครับ
เพราะว่า
จะเกินหรือไม่เกินนะครับเดี๋ยวรอรอชมนะครับ
เราเราชมว่าจะก็ไฟติดไหม
โอเค เริ่มแล้วครับทุกคน มองเลย
ปลาทอดมด
เออบาตอนหมดแดง
หมดมาแล้วครับหมดมาแล้วครับ
ขนาดหมดยังเหนื่อยอยู่กินเลยล่ะ <laughs> หมดยังอยู่ไม่ติดอยู่
หมดแดงมาแล้ว
เอาแยงมันแดงไว้
ปามกันแล้วครับทุกคน เตรียมตัวนะครับ เออนักเก่งจัดมั่งด่ะ <laughs>
จัดเลยนะครับ
ครับตอนนี้ครับเราก็ทอดปลา ที่ไฟอุณหภูมิไฟนะครับดู ก็ต้องไฟอ่อนๆอย่างนี้ครับ
อ๋อไฟอ่อนๆนะเออโอเคทำไมต้องต้องใช้ไฟอ่อนอ่ะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงอ่ะ ข้างนอกมันจะไหม้ก่อน ข้างในมันยังไม่สุก
เออโอเค
ไหม้ไหม้ก่อนสุกเนี่ย
ไม่เพราะมันมันมันแรงสุดได้แค่นี้นะ
<laughs> สูตรร้อยเอ็ดนะครับมาแล้วครับสูตรร้อยเอ็ด
เอาเบาๆไปเรื่อย ใจเย็นๆ
ใจเย็นครับน่าจะไม่เกินสัก สามทุ่มน่าจะได้กิน
<laughs>
ก่อนเดี๋ยวไปแป๊บนึง
เนี่ยมาบนใต้แล้วตอนที่แม่ทำอยู่
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only
โอเคครับทุกคนเซตนี้น่าจะได้แล้วปั้นไปประมาณห้านาทีเอาขึ้นก้อนตักจุดนะครับนี่ครับ
สวยๆเลยครับทุกคน บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมมากเลยครับเพื่อนๆหอมที่สุดเลยครับ
ออกอ่ากินน้อมทะลุจอออกมาเลยนะครับ
<laughs> เหนื่อยก้าวแล้วนี่ตากล้องเหนื่อยก้าวแล้วนี่
เริ่มเหนื่อยแล้วครับอื้อ
อ่า <laughs> จ้า
งานเข้าแล้วนะ ไอ้ย่อ นั่งเฝ้าตั้งนานไปแต่แล้วตัวหนึ่ง
จ้า โดนแต่แล้วยังเป็นอยู่เลยตอนนั้นยังเป็นอยู่เลยนะ
ยังไม่ตายดีครับตัวหนึ่ง
เป็นอยู่
ไอ้แมวเสียแล้ว
เอาครับ
แมวมันมานั่งจองอยู่นั่น สะกดจิตอยู่แมวเดี๋ยวเดียวนี้
นี่ครับ
มานั่งจอง
นี่ครับ เดี๋ยวลอง แมวแมวเลียปากเลยครับ
I feel nauseous, believe me.
เดี๋ยวเราจะมี
Never had a lot of shit come.
อีกเมนูนะครับ อีกเมนูมาดูว่าเป็นอะไร ดูมาดูในติ๊กเมื่อคืนที่เราไปหามา
อ๋อ
วัตถุดิบวัตถุดิบ
วัตถุดิบวัตถุดิบ
วัตถุดิบอีกเมนูหนึ่งมาดู
อ๋อชมชมวัตถุดิบก่อน
นี่ครับ ชมวัตถุดิบครับเมนูต่อไปครับว่ามันเป็นอะไรครับ อ่า ลุ้นครับ
ว้าว
ว้าวอะไรครับนี่ครับ นี่ครับเมื่อคืนครับ
โอ
นี่
้
ปูมามาได้ยังไงนะครับเมื่อคืนครับ
มา
นี่ครับ ปูครับเดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรดีนะพี่ย่างดีกว่านะ เราจะ
แต่
ปิ้งแล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับเดี๋ยว
โอเค
จุดนี้
ปิ้งน้ำจุ่มซีฟู้ด
ครับจุดนี้น่าจะ เข้าทา
<laughs> โอ้โหนี่ได้มาแล้วในเครื่อง
เอาไปรุ่นเราได้ไหมนะ
อืมนี่
มะม่วงมะม่วง
มองเบาเบาครับมองเบา
เนี่ยสีล่างมาที่ทำนู่นกันเลย
อ่านี่เลยที่บ้านไปครับจุดที่สองครับ จุดที่สองนี่ครับ
ไม่ แล้วมึง
เชฟคิงนะครับ
ไม่แล้วมึงบอกอ่ะเดี๋ยวมึงเอาเอาใจไปดักกันเองเลยหรือชีวิตมึงไว้บอกมา
เรียบร้อยประมาณนักห้านาทีครับเดี๋ยวได้
บอกลูกบอกลูกชีวิตพอแล้วมึงติดต่อต่อลงแต่วันนี้ไม่ใช่เจมาใช่ไหม
โอเค ที่สองครับจุดที่สอง ผ่านหลังจากผ่านไปห้านาทีครับมันน่าจะเรื่อง
มันน่าจะโอเคครับเดี๋ยวเรา
กรอบเลย
ตักมาชิมเลยก่อนว่ามันสุกไหม
งั้น นั่นแหละเดี๋ยวเราชิมเลยก่อน
<laughs> ถ้าไม่สุกเลยมาตอดไหม
วืด
อืม
ข้างข้างละเท่าไหร่ข้างละห้าเกียร์
หอมแรงๆเลย
ห้านาทีครับ
อันนี้ ตัวใหญ่เอาไว้ก่อน อู้หอมหอมหอม
สุดยอดเลย อืมลงเลยล่ะ
โอ้ยยองเลยแหละทำสมุนไพร
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำการชิมให้ดูนะครับเอา
อืม
เอ้ย
นักกินยกดมเลยวันนี้เอา
ไอ้ไอ้เรื่องเรื่องความเพื่อนเรามึง
อย่า
ยอดครับ
<laughs> ปาเลย ปาเลย
เอา
โอเคครับทุกคน
โอเคครับ
พ่อครัว
จะทำการชิมนะครับ ว่ารสชาติมันจะออกมากินได้ไหม
<laughs>
เอา นนชิมตัวนี้วะ คนหลักลึงครับ
อาจารย์นนท์ครับ
ว่างครับไปแล้วครับ
กรอบกรอบมากเลย
กรอบครับกินมากรอบแล้วมันจะออกเค็ม มัน หวานผลปลามันสดครับ
<laughs> สุดยอดเลย
รสชาติเยี่ยมเลยครับ
ก้างก้างก็กรอบ
เยี่ยม
กรอบอย่างก้าง
นนท์เป็นไงบ้างนนท์รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยครับอร่อย มันหอมไอ้ ขมิ้น
บอกทางบ้านบ้างอ่ะบอกเพื่อนๆบ้างว่ายังไงบ้าง
หอมละมุนไปครับ
ปลาทอดขมิ้น อะไรนะภาษาอะไร หอมสมุนไพร
เอาภาษาบ้านนนท์บ้างไงภาษาร้อยเอ็ด
เราต้องให้ ตากล้องชิมครับจะได้บอกลูกว่า
เออ
รสชาติ ประมาณไหน สักชิ้นครับ
อือหือ
อืม
อืม
เชฟตัวจริงมาเอง คือถ้าว่าไม่ได้ จริงหรือว่า ไม่อ่านมาจากกรุงเทพนะพี่
กรอบจริงกรอบจริงพันจริงพันจริง
เดี๋ยวนะเมนูนี้
พันจริงครับ
กรอบกรอบเป็นหาง
เมนูไอ้ไอ้บ้านนะเมนูนี้
พันกับ
เดี๋ยวติดตามอีกเมนูครับ เมนูอะไร
โอเคครับทุกคน เหนื่อยข้าวเลยครับทุกคนย่อไปกินข้าวก่อนกันนะ <laughs> เมนูต่อไปครับทุกคน
เนื้อข้าวแลบ
ย่างปูครับ
ย่างปูจากพ่อครัวร้อยเอ็ดนะครับ
เลย
เปลี่ยนพ่อครัวแล้วครับ
เป็ดย่างพันปีนะ
ย่างพันปี
นี่ครับพ่อครัวร้อยเอ็ดนะครับ
เราต้องเอากระดองมาลงนะครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่ามันมันอ่ะมันจะได้ไม่หก เวลามันสุก
อ๋อมันจะได้อยู่ในกระดองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่สุดยอดสุดยอด
โอ้นี่สูตรสูตรสูตรเด็ด
เด็ด
สูตรเด็ดจากร้อยเอ็ด
เออ
ไม่พี่เขาบอกมาพี่
<laughs>
เดี๋ยวรอรอชมครับรอชม
ว่าหน้าตาจะออกมายังไง
รอชมกันกับเพื่อนๆพ่อ
มีไข่ด้วย
เดิมเดิมเปลี่ยนซี่เลยครับเดิมเปลี่ยนซี่เลยครับ
ครัวจากร้อยเอ็ดนะครับ สามนาทีผ่านไปครับทุกคนมันเริ่ม เริ่มกลางออกแล้วครับช่วงทอง หมายถึงว่าความร้อนมันเริ่มเข้ามา ข้างในเนื้อปูนั่นนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
นี่ จะได้ เข้าใจกันนะพี่
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's
พบกันเมนูที่สองนะครับ เนี่ยครับ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะครับ ย่างปูวันนี้เนี่ยเมนูที่สองจากวัตถุดิบที่เราไปสรรหามาจากเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะทำการชิมให้ดูนะครับว่า เนื้อปูมันรสชาติเป็นแบบไหน จะหยอดร้อนจังไหนไปแล้วไม่รู้ไอ้อื่น ร้อนร้อนร้อน
ลอยจริงเชฟไปจากยังเดี๋ยวลงเลย
นี่ครับ
ย่าง
มันครับมันครับ
เรือมัวเรืออืม
อืม
เนื้อเป้เรือตามยังเมื่อนู่นน่ะ <laughs>
อ่า อืม
อืมหล่อนกระสู้กันนะไหนหล่อนกระสู้
เอาเอาจัดชิ้นนี้ก่อนครับ ลองชิมรสชาติดู วับเข้าไป
อาจารย์นั่นแหละมากับทุกคน ปรับเขาเร็วนะครับ อืม
อู้
<laughs> อย่าพลาดเลย พลาดเลยพลาดเลย
ว่านเลย
เราจะเป็นปืนบ้างนะเก่ง
เนื้อปูมันจะว่านครับ ว่านมากเลยนะเพราะว่าน้ำจิ้ม สุดยอดมากแซ่บ แซ่บ เผ็ด เปรี้ยว หวาน ครบตามสูตร
ตามสุด
ผ่าน
โอเคโอเค นนท์ลองชิมดูดิว่าเหมือนกับของน้าเก่งไหม
เอานุ่น อีกครึ่งหนึ่งจัดดิ
<laughs> เอานนท์
อืม
โชว์กล้องก่อนนะเดี๋ยว
เอาจัด
ปาดเข้าไป อืม
อะไรจะสุดขนาดนี้
รสชาติเป็นไงบ้างนนท์
หวานครับหวานเนื้อปู มันเข้ากันดีกับ ซีฟู้ดครับตัวนี้
อืม
ยอดเลยครับ
ต้องขอบคุณแม่ครัวใช่ไหม
ขอบคุณแม่ครัวขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังน้ำจิ้มอร่อยๆครับ ยอดครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอด โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็คือวัตถุดิบเมื่อคืนที่เราไป ตกปลาแล้วก็ ไปแย่ปูนะครับ ได้มานะครับ นี่อีกหนึ่งจุด
เต็บดำเลย
นี่ครับมันมันอยู่นี่ครับมัน นี่ครับมันมันต้องมันต้องปีนในนี้ นะครับถึงเราก็ ใส่น้ำจิ้มไปสักนิด ไง
วางก็เลยครับ
งั้นสดเข้าไปเลย อืม
ตึงใจตึงอารมณ์เลยครับนี่
อ่ะมันกรึบเลย
จ้ะ
มันกับมันมันมาก
เอาลูกเอา
เอา
วางนี้เลยปูอีกแล้ว
ว่างอะไรกัน ปูอยู่ มาแล้ว
ได้การเร็วครับผมรู้ครับ
งานก้าวแล้ว
อาจารย์เก่งครับได้การเร็วครับอืม จ้ะ
บ้านเลยอยู่นี่ <laughs> เร็วไป
ว่างนี้เลยปูเนี่ยครับลืมไหมครับ
ลืมไปว่าตอดปลาอยู่ รายการอะไรจุดนี้ ป้านแล้ว
รับเลยรับเลยรับเลย
รับเลยตัวจุดนี้
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
เอา แม่ตี
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers.
ถ้ามีโอกาส
I swear to God they all let me down.
อีสานก็มาเที่ยว ใต้
I always fought just to wear the crown.
กินเยอะแยะ
I'm
ทะเล สด
off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce.
อยากอยากให้ทุก คนมาเบิ้งอยากทุก
It's only worth it if you work for it.
คนมาล่อมาเที่ยวเบิ้ง
It's only worth it if you work for it.
มาเที่ยวกันเด้อ กันเด้อ มากินข้าวลำกันแซ่บๆน้ำยาปู
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen
น้ำมันหวานกว่าเออเรา
when everybody wants to be king.
มัน
Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free.
เอา
So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it.
ครับโอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบลงแค่นี้ก่อน นะครับอ่ ถ้าว่าใครสนใจนะครับ ก็มาเที่ยวได้นะครับ ที่อำเภอสิชลนะครับ นครจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับอ่า แล้วสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณอาจารย์เป้นะครับ ที่มาเยือนครับ อ่ามาเยือนทีมงานรายการนนท์มาจากร้อยเอ็ดนะครับ
จากร้อยเอ็ดนะครับ มาจากร้อยเอ็ดอันนี้เจ้าของสถานที่ครับ
อ่า
ส่วนผมวิ่งมาจากสุราษฎร์นะครับ <laughs> โอเคครับทุกคน
โอเคครับ อ่า
คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปด้วยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมมาเที่ยวทางอำเภอสิชลของจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยนะครับ ที่เที่ยวมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ไอ ห้าปูห้าปลาอะไรทางทะเล มีเยอะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นอะไรมั่งครับ
จะมีอ่า
เจดีย์ไอ้ไข่
อ่าวัดวัดเจดีย์ครับวัดเจดีย์ก็แล้วก็
อ่าวัดเจดีย์ไข่
เข้าไปดำอ่าเข้าไปดำแล้วก็หาดหาดที่งามชชายทะเลแถวนี้สวยน่าน่าเที่ยวมากครับ
เขาปลายดำ
ลองลองมาเที่ยวดูครับผม
นนท์
ครับ ฝากพี่น้องทั้งบ้านอีสานนะครับ เด้อ ถ้ามีโอกาสก็ได้มาเที่ยวทางใต้บ้าง ทะเลก็สวยอุดมสมบูรณ์ดี ของกินก็หลาย สดๆครับ
บ๊ายบาย
ฝากมาเที่ยวกันครับ เป็นกันเองครับที่นี่ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับ เด้อ กดแชร์นำครับ
ครับผม
โอเคครับผม
ครับ
โอเคครับผม
สำหรับ คลิปนี้นะครับ
ครับ
ก็น่าจะ จะไว้แก่ตรงนี้ก่อน
ครับ
ครับผม
ครับผมฝากติดตามคลิป
สวัสดีครับ
ต่อไปครับ
ครับผมจงไกลพันธ์สตูดิโอสวัสดีครับผม
นะ ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลยครับ
I feel nauseous, believe me.
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย เลยบ๊ายบายเลยนะ
Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to